ดูแลผิวหลังกดสิวทำแบบนี้ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินทร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง. เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าด้วยน้ำเกลือ ช่วยลดการอักเสบ พร้อมป้องกันการติดเชื้อและฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะทำให้เกิดสิวได้ค่ะ สอง. เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้า โดยมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์และเซรามายด์มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูและปกป้องผิวให้แข็งแรง รวมถึงช่วยลดอาการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม. ทาครีมลดรอยสิว หากเกิดรอยดำ รอยแดง แนะนำให้ทาครีมลดรอยสิวเพื่อเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสและเรียบเนียนขึ้นค่ะ สี่. หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารผลัดเซลล์ผิว โดยเฉพาะ เอ เอช เอ และ บี เอช เอ ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์เป็นกรด และอาจจะทำให้ผิวเกิดการอักเสบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ห้า. ทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวัน ผิวหลังจากกดสิวแล้วจะค่อนข้างเซนซิทีฟ อีกทั้งยังส่งผลให้รอยสิวเข้มขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงควรทาครีมกันแดดเป็นประจำเพื่อปกป้องผิวจากแสงแดด สำหรับใครที่เพิ่งไปกดสิวมาก็ลองนำขั้นตอนดูแลผิวหลังกดสิวเหล่านี้ไปปรับใช้ เพื่อให้แผลของสิวไม่ทิ้งรอยแผลเป็นค่ะ